วันนี้ หลวงพ่อก็ขอให้ ข้อคิดทางธรรมะจักหน่อย มื้อนี้เป็นงานมงคลสมรสระหว่างนางสาวมยุรี อุทุมพิรัตน์ นายสุรศักดิ์ วัดโสภา ก็มีคุณพ่อ กิตตภักดิ์ อุทุมพิรัตน์ คุณแม่อัญชลี อุทุมพิรัตน์ ดังนั้น ก็จะพูดถึงหน้าที่ของสามีภรรยาให้ฟังจักหน่อย ย่อๆ หน้าที่ของสามีก่อน สามีก็คือหนึ่ง ยกย่องภรรยาของตนเอง ถึงแม้นเขาจะมีฐานะตำแหน่งอะไรสูง เขาก็ต้องยกย่อง สองก็คือ บ่ดูหมิ่นภรรยาของตนเอง แม้นภรรยาจะจบต่ำเงินเดือนน้อย เป็นลูกตาสีตาสา ลูกไทบ้านนอก เขาก็ต้องบ่ดูหมิ่น สามก็คือบ่นอกใจภรรยาของตนเอง รักเดียว บ่เป็นคนเจ้าชู้ สี่ก็คือ ให้เครื่องประดับสำหรับร่างแก่ภรรยา ก็หมายถึงว่าเครื่องประดับในที่นี้ก็คือสร้อยแหวนนาฬิกา เวลาเป็นเทศกาลหรือครบรอบปี เสื้อผ้า แต่ว่าสิ่งประดับที่สำคัญก็คือธรรมะ ธรรมะ ท่านดังที่ท่านว่า สีลังอาภรณังเสฏฐัง ศีลเป็นเครื่องประดับอันประเสริฐ เนี่ยคือข้อ 4 ข้อ 5 ก็คือ มอบความเป็นใหญ่ในครอบครัวให้แก่ภรรยาตนเอง มอบความเป็นใหญ่ในครอบครัวให้ เก็บเงินเก็บทองดูแลครอบครัว อันนี้คือหน้าที่ของสามี ต่อไปหน้าที่ของภรรยาก็มีห้าข้อคือกัน หนึ่งก็คือจัดการงานในบ้านดี หุงข้าวหุงปลา ซักเสื้อซักผ้า ปัดกวาดบ้านเฮือนดี ข้อ 2 ก็คือต้อนรับญาติข้างฝ่ายสามี หรือข้างฝ่ายตนเองให้ดี ญาติพี่น้องลุงป้าน้าอามาหาก็ต้อนรับ ด้วยข้าวน้ำบ้าง ด้วยคำพูดม่วนๆ บ้าง เนี่ยข้อ 2 ข้อ 3 ก็คือผู้เป็นภรรยาต้องบ่นอกใจสามี เนี่ยข้อ 3 เหมือนกันกับสามี ข้อ 4 ก็คือขยันไม่เกียจคร้านในกิจการงานทั้งปวง โบราณเขาว่าผัวหาบเมียคอน หนักซอยกันหาบ หยาบซอยกันดึง ข้อ 5 สุดท้าย หน้าที่ของภรรยาก็คือเก็บทรัพย์ที่สามีหามาไว้ให้ดี ทรัพย์สมบัติอันใดที่สามีหามา ก็เก็บไว้ ต้องประหยัดอดออม ให้ว่าต่อไปนี่เฮาต้องมุ่งหน้าไปว่าเฮาจะตั้งครอบตั้งครัว คือตอนนี้พ่อแม่กำลังจัดงานให้แต่งงานให้ งานนี่คืองานที่เฮาจะต้องเฮ็ดสร้างบ้านสร้างครอบสร้างครัว มีลูกมีเต้า คันเฮายังลังเลสงสัยอยู่ก็ ต้องหายสงสัยแล้ว บัดนี้เฮาจะมีครอบมีครัว มีลูกมีเมียแล้ว เฮ็ดอันใดก็ต้องมุ่งหน้าเฮ็ด เฮ็ดจริงๆ จังๆ เพราะฉะนั้นอาตมาพร้อมหลวงพ่อ พระสงฆ์ที่มาร่วมงานมงคลสมรสดังกล่าวแล้วนี่ก็ดี ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงที่ญาติโยมเจ้าภาพ เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ประกอบนี้ จงมาเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ปกปักรักษาคุ้มครอง ป้องกันอันตราย ส่งเสริมให้เจ้าภาพ เจ้าบ่าวเจ้าสาวให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณธนสารสมบัติ เจริญในชีวิตครอบครัว เจริญในชีวิตการงานโดยทั่วกัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ